สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูแวนมากับประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญประโยคเหล่านี้ยังแปลไม่ตรงตัวอีกด้วยนะ แต่ถ้าเราไปแปลตรงตัวปุ๊บนะคะ เราก็จะดูโบ๊ะบ๊ะกันเลยทีเดียว เรามาเริ่มเรียนรู้ประโยคแรกกันเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะ I don't buy it. I don't buy it. I แปลว่าฉันนะคะ ส่วน don't มาจาก do not ที่แปลว่าไม่ buy แปลว่าซื้อ ถ้าเราแปลตรงตัวจะแปลว่าฉันไม่ซื้อ แต่จริงๆ แล้วอันนี้จะต้องแปลว่าฉันไม่เชื่อหรอกนะ ประโยคต่อมาค่ะ Be my guest. Be my guest. Be แปลว่าเป็นอยู่คือ ส่วน my แปลว่าของฉัน guest แปลว่าแขกนะคะ ถ้าเรารวมกันจะแปลว่าเป็นแขกของฉัน แบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่มันเป็นสำนวนจะแปลว่าเชิญเลยค่ะ ส่วนประโยคต่อมานะคะ เป็นประโยคคำถามที่น่าสนใจมาก และนิยมใช้กันอีกด้วยนะคะ แถมคนส่วนใหญ่ยังเข้าใจผิดอีก Are you down? Are you down? จะไม่ได้แปลว่าคุณข้างล่างหรือเปล่านะคะ แต่เป็นการถามว่าคุณสนใจไหม คุณเห็นด้วยกันไหม หรือไปด้วยกันไหม ยกตัวอย่างสถานการณ์นะคะ I'm going to Krabi next week. Are you down? I'm going to Krabi next week. Are you down? ฉันจะไปกระบี่สัปดาห์หน้า คุณสนใจไหม เราสามารถตอบไปได้เลยอย่างเท่ๆนะคะ I'm down. I'm down จะแปลว่าฉันตกลง ฉันเห็นด้วย หรือฉันไปด้วย แต่จะไม่ได้แปลว่าฉันอยู่ข้างล่างนะคะ และนี่ก็คือประโยคที่คุณครูนำมาฝากกันวันนี้ ฝรั่งใช้กันบ่อยมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนำไปฝึกใช้กันในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย